หน้าที่ใหม่ สวัสดีค่ะมามองไม่นี่ นี่แม่พักอันนี้ พักอันนี้บ้านเฮาเอิ้นหยังบุ ว่าระบีพุ่นพ่อใหญ่กับป้าอยู่พุ่น ไปบ่ไหว เลยลักนั่ง แม่ได้หลายเติบแบบนี้ พักอิหยังน้อย จังว่าเอิ้นหลายอยู่เด้ ใส่ตาได้ฮะนี่ เขาพากันเก็บอยู่พุ่นอ้ายกับน้องเอื้อยกับน้อง อีป้ากับพ่อใหญ่ สองคนพุ่น โด่งโด่งไปนำเขากันเด้อเขาสิด่าคอ <laughs> เขาบ่ด่าดอกว่า ไง มาน้ำโคกเลยนี่โอ้ยบังดูบังดูดูเพื่อนเพื่อนบังดูเพื่อนเพื่อน ที่รักทั้งหลายบังดูนี่นี่เป็นตาแซ่บนี่ยอดจังสิ เขาก็จมไม่ค่อยเด้ พุ่นเขาเธออยู่ไกลๆพุ่นแล้วเชียวลงไปถ่ายพุ่นก่อน เดี๋ยว พักหอนพุ่น สองพุ่น ใหญ่กับน้อง พุ่นอ่ะได้เท่าใดพูดเดี๋ยว ถ้าเบิ่งดู ซ้ำนี่ก่อนซ้ำนี่ก่อน